เทเส ติ ธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ญาติโยมก็นั่งตามสบายนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป พระภิกษุสมณเณร ก็จะใกล้เข้าสู่ช่วง ฤดูจำพรรษา ในวันแรม1 ค่ำเดือน 8 ก็เป็น ฤดูของการอยู่จำพรรษาของพระภิกษุสมณเณร แต่โดยมากเรามักจะได้ยินว่า พระภิกษุอยู่จำพรรษา แต่ไม่เคยได้ยินว่าสามเณรเนี่ยอยู่จำพรรษาด้วย แต่ในทางพระวินัยนี้นะสามเณรก็ต้องอธิษฐานอยู่จำพรรษา เพราะว่าสามเณรที่อยู่จำพรรษาถ้าหากว่าอายุ ครบ 20 ปี บริบูรณ์ ในช่วงพรรษาหลังเมื่อบวชเป็นพระภิกษุ พระภิกษุรูปนั้นก็สามารถที่จะกรานกฐินได้ถ้าอยู่ครบอยู่จำพรรษาครบ 3 เดือนแรก ก็นับตั้งแต่ตนเอง อยู่จำพรรษาตั้งแต่เป็นสามเณร แล้วก็นับรวมตอนที่บวชเป็นพระใหม่ เมื่ออยู่ครบ3 เดือนก็ชื่อว่าเป็นพระ ภิกษุอยู่จำพรรษา อันนี้ก็ต้องอาศัยการศึกษาเล่าเรียน เพราะไม่อย่างนั้นสามเณรก็อาจจะขาดโอกาสในการบวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้ หากว่ามีอายุครบบวช แต่ตนเอง ไม่ได้อยู่จำพรรษา หลังจากที่บวชไปแล้วอาจจะไม่มีสิทธิ์ในการกรานกฐินก็เป็นได้ นั้นเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาธรรมะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้บุคคลผู้ขนขวายในบุญกุศลได้รับประโยชน์ ในสมัยพุทธเจ้าที่มีพระชนมายุยืนอยู่พระองค์ก็จะแสดง ปาติโมกข์ในวันอุโบสถ ให้พระภิกษุ ได้มาทบทวน อุโบสถของตนของตน ในคราวที่ พระพุทธเจ้ามีอายุยืนเนี่ยบางทีก็6 ปีผ่านไปก็แสดงปาติโมกข์ครั้งหนึ่ง ในสมัยที่ พระพุทธเจ้ามีพระชนมายุน้อยก็อาจจะทุกๆ6 เดือน ก็แสดงปาติโมกข์ครั้งหนึ่ง แต่พระพุทธเจ้าของเรานี่มีพระชนมาน้อยมีพระชนมายุเนี่ยน้อยสุด ก็มีพระชนมายุในช่วงคนอายุ100 ปี แต่พระองค์ก็มีพระชน80 ปี การแสดงปาติโมกข์ของพระองค์ก็จะแตกต่างจาก พระพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆก็คือทุกๆกึ่งเดือน บางรูปเนี่ยบางพระองค์เนี่ย6 ปีผ่านไปแสดงครั้งหนึ่ง ปาติโมกข์ก็คือโอวาทปาติโมกข์ ที่ญาติโยมได้ยินได้ฟังว่าขันติปรมังตโปติติขาเป็นต้น อย่างพระภิกษุที่เกิดขึ้น เป็นไปในยุคสมัยนั้นๆ ก็มีการกระทำปาติโมกข์ของตนของตน มีการรักษาศีลของตนของตน บางรูปบางท่านก็มีความคุ้นเคยกันแม้ว่าจะบวชมาจากต่างที่ต่างถิ่น ต่างครอบครัวต่างพ่อแม่ ต่างญาติพี่น้อง แต่เมื่อบวชมาในธรรมวินัยเนี่ยก็มีความ สนิทสนมกลมเกลียวกันรักใคร่กัน นะเพราะว่าอาศัยศีลที่มีการประพฤติร่วมกันนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดความผูกพันกันทางด้านจิตใจ แต่ก็อาจจะมีผู้ที่อยากจะทำให้พระภิกษุเกิดความแตกแยก ถ้าหากว่าใครก็ตามมีความประสงค์อยากจะให้พระภิกษุเกิดความแตกแยก และพูดหรือทำโดยประการที่ภิกษุผู้มีศีลนั้นเป็นที่รักแตกแยกกันเนี่ยก็จะมีโทษเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น เรื่องราวที่มีบุคคลทำให้ภิกษุเกิดความแตกแยกเพราะ ประสงค์จะ ให้เกิดความสนุกเกิดความ เพลิดเพลินแก่ตนแต่ว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ พระภิกษุเนี่ยเกิดความกินแหนงแคลงใจกันไม่ไว้วางใจกัน ก็เลยเป็นเหตุให้ท่านต้องไปเกิดในอบาย ซึ่งบุคคลท่านนี้ไม่ใช่บุคคลโดยทั่วๆไปโยม เป็นพระภิกษุ ที่เป็นเอตทัคคะทางด้าน จับสลาก เวลาที่ท่านจะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ เวลาที่พระผู้มีพระภาคประสงค์จะเดินทางจาริกจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเพื่อประสงค์จะอนุเคราะห์บุคคลที่อยู่ในสถานที่นั้นๆ บางครั้งพระองค์ก็จะไปกับหมู่ภิกษุจำนวนมากบางครั้งก็ไปกับพระภิกษุจำนวนจำกัด และภิกษุ ที่ไปด้วยบางครั้งก็ เฉพาะพระภิกษุที่เป็นพระอรหันต์และที่มีฤทธิ์ เพราะจะต้องเหาะไปใช่ไหม เกิดว่าโยม เดินไปกับอีกคนนั่งรถไปเนี่ยถ้าใครมีรถยนต์ส่วนตัวก็ไปนะ ไอเราถ้าเราไม่มีรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็อดไปใช่ไหม พระภิกษุผู้มีฤทธิ์เดินทางไป ถ้าไม่มีฤทธิ์ก็ต้องอยู่กับที่ละไปไม่ได้ และทุกครั้งที่มีการจับสลากโยม พระเถระรูปนี้จะจับได้ก่อนไม่ว่าจะมีใครนิมนต์ในที่ไกลแค่ไหนก็ตาม ถ้าพระองค์บอกว่าอ้าว ต้องการให้ภิกษุ500รูป ตามพระองค์ไปเพื่อไปอนุเคราะห์ ชุมชนที่อยู่ในสถานที่นั้นด้วยการจับสลาก บุคคลที่จะจับสลากได้ไปก่อนคือพระโกณฑทาน จับที่ใดท่านก็ได้เบอร์หนึ่งตลอดนะ ฉะนั้นท่านจึงเป็นเอตทัคคะในเรื่องของการจับสลาก แต่ปรากฏว่าบุคคลผู้เป็นเอตทัคคะโยมในอดีตเนี่ย ทำเรื่องเสียหายที่ทำให้ตนได้รับความเดือดร้อนเพราะต้องการสนุก ความรู้สึกของท่านในตอนนั้นท่านเป็นเทวดาแต่อยากจะแย่พระโยม พระเนี่ยรักใคร่กลมเกลียวกันรักษาศีลดีทั้งสองรูปเลย แกก็อยากจะทำให้พระสองรูปเนี่ยแตกคอกันเอาทำยังไงล่ะถ้าอยากจะให้พระสองรูปแตกคอกันสมัยนี้ก็ไม่ยากนะลงสื่อโซเชียล ถ่ายภาพหรือทำโดยประการใดๆก็ตามที่คนเห็นแล้วรู้สึกว่าพระรูปนั้นไม่ดีพระรูปนี้ไม่ดี พระก็จะมีการแตกคอกัน เลิกคบหาสมาคมกัน แต่ในสมัยก่อนเนี่ย การที่จะทำให้พระเนี่ยเกิดความกินแหนงแคลงใจกันต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าพระรูปนั้นทุศีล นั้นในคราวที่พระภิกษุสองรูปเดินทางไป จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะเวลาที่เดินทางไปโดยมาก ก็จะเป็นการจาริกโดยการเดินเท้า นะ พอเดินไประยะหนึ่ง อดีตชาติของพระโกณฑานในช่วงนั้นสมัยนั้นเกิดเป็นเทวดา แต่ว่าเป็นเทวดาที่คิดอะไรแผลงๆนะ ไม่รู้คิดได้ยังไงเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นปุถุชนแต่ท่านได้รับการพยากรณ์ในสำนักของพระเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระนับย้อนไปแสนกัป ว่าจะได้เป็นเอตทัคคะ กำลังจะบอกว่าใครก็ตามแม้จะได้รับการพยากรณ์ว่าจะได้เป็นเอตทัคคะเป็น พระภิกษุผู้เลิศในด้านต่างๆในช่วงจังหวะ ที่อยู่ในสังสารวัฏเนี่ยก็อาจมีโอกาสกระทำผิดได้ บุคคลที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์โดยแน่นอน มีโอกาสได้เป็นเอตทัคคะโดยแน่นอนเพราะได้รับการพยากรณ์ในสำนักของพระเจ้า ยังมีโอกาสทำผิดทำพลาดได้ ก็กลับมาดูที่เรานะ เราก็ยังเป็นปุถุชนอยู่โอกาสที่เราจะทำผิดทำพลาดก็เป็นไปได้ฉะนั้นการได้ยินได้ฟังธรรมนี่แหละจะเป็นเครื่อง ช่วยทำให้เราได้มีโอกาสพินิจพิจารณาใคร่ครวญว่าอะไรเหมาะอะไรควร เพื่อที่จะป้องกันระมัดระวังให้ ตนเองเนี่ย เยอะทำในสิ่งที่ถูกที่ควร ไม่ให้ทำในสิ่งที่ผิดคันลองคลองธรรม ฉะนั้นในคราวที่พระภิกษุสองรูปนี้เดินทางไปเพื่อที่จะไปกระทำอุโบสถโยม เทวดาตนนี้เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยนะ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เห็นแล้วก็คิดว่าภิกษุเหล่านี้ช่างกลมเกลียวกันเหลือเกิน เราอาจทำลายภิกษุเหล่านี้ได้หรือไม่หนอ แกก็คิดแปลกนะ ภิกษุในกลมเกลียวกันเหลือเกินอาจทำให้แตกคอกันได้ไหมเนี่ย เมื่อคิดอย่างนี้แล้วเนี่ย ตนเองก็ประสงค์ที่จะทำให้พระภิกษุสองรูปนี้แตกคอกัน ท่านบอกว่าเพราะว่าความที่ตนเป็นผู้เกเร เรียกว่าเทวดาตนนี้เนี่ยในอัตภาพชาตินี้นะเป็นผู้เกเร แต่ว่าก่อนหน้านั้น ก็บำเพ็ญบารมีเพื่อการตรัสรู้ธรรมเพื่อความเป็นเอตทัคคะนะ ไม่ใช่ว่าเกเรทุกภพทุกชาติ แต่ เพราะความเป็นปุถุชนนั้นนั่นแหละ การใส่ใจไม่แยบคายจึงทำให้ท่านคิดโดยประการที่ทำให้ตนเองเดือดร้อน ในภิกษุสองรูปนั้นเมื่อรูปหนึ่งกล่าวว่าผู้มีอายุขอท่านจงรออยู่สักครู่หนึ่ง ผมมีความต้องการที่จะถ่ายอุจจาระแสดงเดินไปเดินมาเอ้าปวดหนัก ก็ รูปที่ปวดหนักก็บอกว่าคอยผมหน่อยนะผมจะทำธุระหน่อยจะถ่ายหนักสักหน่อย เทวดานั้นก็เลยนิมิต เนรมิตเพศของตนเองเนี่ยเป็นหญิงมนุษย์เนี่ยแก ออกอุบายแล้วจะทำให้สองพระสองรูปเนี่ยแตกคอกันได้ไหม ก็เลยเนรมิตเพศของตนเองเนี่ยเป็นหญิงมนุษย์ ในการที่พระเถระรูปหนึ่งเข้าไปในระหว่างพุ่มไม้แล้วก็ออกมา แกก็ออกมาด้วยนะเอามือข้างหนึ่งเกล้ามวยผม ข้างหนึ่งจัดผ้านุ่งแล้วก็เดินตามมาข้างหลังพระเถระ ทำโดยประการว่าถ้าใครมองเห็นจะต้องคิดโดยประการที่ภิกษุรูปนี้กับตนเองเนี่ยซึ่งเป็นหญิงจำแลงเนี่ยจะต้อง มีการกระทำอะไรที่ไม่เหมาะไม่สมแน่นอน พระรูปที่รออยู่เนี่ยมองเห็น เทวดาจำแลงนั้นที่เป็นผู้หญิงส่วนพระที่เดินออกมาเนี่ยมองไม่เห็นนะ ภิกษุรูปที่ยืนอยู่ พอเห็นเท่านั้นแหละโยมความรู้สึก ที่ตนเองเคย เคารพนับถือเพื่อนพรหมจรรย์ที่เดินทางไปไหนมาไหนกับตนเองเนี่ยความรู้สึกนั้นหายไปเลยนะ เพราะว่าบุคคลผู้มีศีลเป็นที่รักพอเห็นอีกผู้หนึ่ง เข้าใจว่าท่านเป็นผู้ทำลายศีล ต้องอาบัติปาราชิกในเพราะมีเมถุนธรรมกับมาตุคาม ก็เลยคลายความยินดีคลายความรักในภิกษุรูปนั้น เทวดานั้นก็รู้ความที่ภิกษุนั้นเห็นตนแล้วก็อันตรธานไป อันนี้ก็ ท่านก็ไม่ได้คิดอะไรนะว่าการกระทำแบบนี้นะจะทำให้ท่านเดือดร้อน หรือทำให้ท่านได้รับทุกข์รับโทษอย่างไร เพราะอาศัยความสนุกที่ตนเองประสงค์ที่จะ ทำให้พระเถระเนี่ย เป็นไปโดยประการ ที่จะไม่คบค้าสมาคมกัน เมื่อภิกษุรูปที่ยืนคอยเห็นแบบนั้นก็เลยตำหนินะว่าภิกษุ ผู้มีอายุศีลของท่านขาดเสียแล้ว ภิกษุรูปที่ไปถ่ายหนักก็ สงสัยว่าเอ๊ะทำไม เพื่อนเราจึงมากล่าวอย่างนี้ก็เลยกล่าวว่าผู้มีอายุ กรรมเห็นปานนั้นของผมไม่มี อีกฝ่ายหนึ่งก็โจทย์อีกฝ่ายหนึ่งก็ปฏิเสธ พูดกันไปพูดกันมา ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ อีกฝ่ายยอมรับวาทะของตนของตนได้ แต่ก็เดินทางไปด้วยกันนั่นแหละจนกระทั่ง ไปถึงสถานที่พำนักอยู่ในอาวาสที่จะกระทำอุโบสถร่วมกัน ปรากฏว่า ภิกษุ รูปที่เข้าใจผิดนั้นน่ะไม่ยอมกระทำอุโบสถร่วม ยังไงก็ไม่ทำร่วมเลยนะเพราะว่า พระภิกษุ จะกระทำอุโบสถก็ต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์มีศีลหมดจดถ้าต้องอาบัติเบาก็ต้องแสดงอาบัติให้ตนเองบริสุทธิ์ก่อน จึงจะกระทำอุโบสถได้ ถ้ากระทำอุโบสถโดยที่ศีลของตนยังบกพร่อง มีอาบัติติดตัวและฝืนทำอุโบสถ พระพุทธเจ้านี่ก็ปรับอาบัติปรับโทษไว้ว่าเป็นอาบัติทุกกฎ นั้นภิกษุ รูปนั้นก็เลยไม่ยินดีที่จะกระทำอุโบสถเพราะเข้าใจว่า ภิกษุเพื่อนของตน ที่ออกมาจากพุ่มไม้ตอนที่ไปทำธุระไปถ่ายหนักนั้นน่ะ มาประพฤติล่วงศีลต้องอาบัติปราชิก พอทั้งสองรูป ไม่ยอมลงอุโบสถร่วมกันไม่ใช่มีแต่สองรูปเนี่ยก็มีพระรูปอื่นด้วย เทวดาเดือดร้อนใจแล้วทีนี้ คิดได้แล้วทีนี้โอ้เราทำไม่ดีแล้วเนี่ย การไปทำเล่นของเราเนี่ยเป็นเหตุทำให้พระภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเนี่ย แตกคอกันและไม่ยอมทำอุโบสถแกก็เลยต้อง ปรากฏกายนะมาพูดมาชี้แจงเหตุผล ว่าภิกษุรูปนั้นนั้นไม่ได้ทำผิดศีลอะไรตนเองเนี่ยอยากจะ ล้อเล่น อยากจะสนุกขึ้นมาก็เลยแกล้งทำแบบนี้แบบนี้ ภิกษุรูปที่เข้าใจผิดเนี่ยก็ ยอมรับนะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ก็มีการทำอุโบสถร่วมกันแต่ปรากฏว่าจิตใจที่มันผิดปกติที่เคยสนิทสนมกลมเกลียวกันนะแม้จะรู้ว่า บุคคล หรือผู้ที่ตนเห็นผิดนั้นนะไม่ได้ทำผิดอย่างนั้นจริงแต่ไม่สนิทสนมเหมือนเดิม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็ในระหว่างทางอะ ใครๆโต้เถียงโต้แย้งกันมาตลอดใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงอีกฝ่ายก็โจทย์อีกฝ่ายก็เรื่องปฏิญญาตนเอง ความรู้สึกแบบนี้มันไม่หายไปมันหาย ไอ้ความรู้สึกที่จะไปโจทย์ว่าเพื่อนของตนเองเนี่ยผิดศีลตรงนี้หายไปเพราะว่ามีคนมายืนยัน แต่ความรู้สึก ที่จะสนิทสนมเหมือนเดิมนะไม่มี ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยเทวดาตนนั้นน่ะตายไปไปบังเกิดในอเวจีมหานรก เห็นไหม อยากสนุกนะแต่ว่าพอผล ที่เกิดขึ้นจากความสนุกของตนเองความประสงค์ที่จะให้เกิดความสนุกของตนเองส่งผล ไปเกิดในอเวจีมหานรกไม่ใช่อยู่วันสองวันเดือนสองเดือนนะโยมนะอยู่หนึ่งพุทธันดร นานเวลาหนึ่งพุทธันดร ตั้งแต่สมัยของพระเจ้าพระนามว่ากัสสปะจนถึงสมัยของพระเจ้าของเรา หนึ่งพุทธันดรเนี่ย การนับว่าหนึ่งพุทธันดรก็คือนับช่วงระยะเวลา ของพระเจ้าพระองค์หนึ่งมาจนถึงพระเจ้าพระองค์หนึ่งในยุคสมัยนั้นพระเจ้าพระนามว่ากัสสปะ เกิดในยุคสมัยที่คนมีอายุ 20,000 ปี อายุของคนจะลดลงตามลำดับด้วยอำนาจของอกุศลที่เกิดขึ้นเป็นไป ลดจนถึง10 ปี พอถึง10 ปีเนี่ยเป็นขีดต่ำสุดของคนแล้ว พอถึงช่วงอายุ10 ปีเนี่ยคนก็มีการรุกรานประหัตประหารการเข็นฆ่ากัน ด้วยอำนาจของอกุศลที่มีกำลัง คนกลุ่มหนึ่งก็เห็นโทษภัยของการเบียดเบียนการประหัตประหารจึงหลบหนีไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย อยู่ตามถ้ำตามเขาตามป่า อยู่ไปอยู่มานะ ปรากฏว่าตนเองเนี่ยปลอดภัยจากอันตรายไม่มีใครมาเข็นมาฆ่าและตนเองก็ไม่ได้ไปฆ่าบุคคลอื่น พอออกจากสถานที่อยู่ของตนของตนมาพบเห็นกันก็ดีอกดีใจนะ คนที่ฆ่ากันก็ฆ่าไปตนเองก็รอดพ้นจากการฆ่าและตนเองก็ไม่ฆ่าบุคคลอื่น เห็นคุณของการงดเว้นจากปาณาติบาต ก็เลยสมาทาน การงดเว้นจากปาณาติบาต และความเป็นไปของคนเหล่านั้นก็มีคุณธรรม เกิดขึ้นในจิตในใจ ลูกหลานของบุคคลเหล่านั้น ก็ เกิดมาก็มีอายุยืนขึ้นตามลำดับจาก10 ปีอายุก็มากขึ้นตามลำดับจนไปถึงอสงไขยปี พอไปถึงอสงไขยปีอายุของคนก็ลดลงมาตามลำดับ จนมาถึง100 ปี พระเจ้าของเราจึงอุบัติเกิดขึ้นในช่วงของคนอายุ100 ปีหนึ่งรอบแบบนี้แหละ เรียกว่าหนึ่งพุทธันดร ตกนรกไปหนึ่งพุทธันดร อย่าไปคิดว่ามันเหมือนกับไฟในเตาแก๊สนะโยมนะท่านโยมเอามือไปอังเนี่ยอยากจะรู้ว่าไฟในนรกมันร้อนขนาดไหนเนี่ย เพียงแค่ กองฟืนใหญ่ๆที่กองไม้สดนะ สะเก็ดไฟ จากนรกเนี่ยเท่ากับ แสงหิ่งห้อยนะแค่หล่นลงไปพร้อมกับการหล่นลงไปเท่านั้นแหละสะเก็ดไฟ กับ ไม้สดเหล่านั้นน่ะ หายไปเลยนะ ไม่หายไปเลยนะฉะนั้นน่ะความร้อนของ ไฟในนรกเนี่ยร้อนแบบนั้นแต่สัตว์นรกน่ะไม่ถูกเผาไหม้แบบนั้นนะเพียงแค่ได้รับทุกขเวทนาทางกายสมกับกรรมที่ตนกระทำนะท่านก็อยู่ในนรกพุทธันดรหนึ่งในยุคสมัยพุทธเจ้าของเราบัติเกิดขึ้น ด้วยบุญญกรรมที่ท่านได้สั่งสมไว้ก็ทำให้ท่านเกิดมาในตระกูลที่ มั่งคั่งในกรุงสาวัตถี ภายหลังมาออกบวชโยม พอออกบวชแล้วเหตุการณ์ที่ตนเองเคยทำให้คนแตกแยกก็ยังส่งผลอีก กรรมเก่าที่เคยทำไว้ยังไม่สิ้นไป เวลาที่ท่านจะไปบิณฑบาตก็จะมีรูปผู้หญิงเดินตามหลัง นะคนเห็นก็คิดว่าเอ้าหญิงคนนี้เป็นสหายของท่านเวลาใส่บาตรนะก็ใส่ นะ แบบสองที่สองคล้ายๆเตรียมเพื่อท่านหนึ่งรูปแล้วก็หญิงสหายของท่านหนึ่งรูปไปไหนมาไหนคนก็จะมองเห็นหญิงสหายของท่านนะ เป็นรูป ที่มีกรรมเป็นปัจจัย ไม่ใช่รูปที่เป็นผู้เป็นคนจริงๆนะแต่เป็นรูปนะถ้าสำนวนนักอภิธรรมก็กัมมะปัจจยะอุตุชะ รูปที่เกิดจากอุตุ ที่มีกรรมเป็นปัจจัยนะตามหลังท่านไป คนผ่านไปผ่านมาก็จะล้อเลียนท่าน จนเป็นเหตุให้ท่านเกิดความไม่พอใจ ท่านก็เลยว่าด่าเขาตอบนะ เรื่องนั้นก็ทราบถึงพระองค์พระองค์ก็เลยตรัสเรียกมา แล้วก็เล่าถึงเรื่องราวตรัสเล่าถึงเรื่องราวต่างๆว่าท่านเนี่ยได้ทำกรรมแบบนี้แบบนี้ไว้ ภายหลังท่านก็สำนึกตัว แล้วก็เจริญกุศลเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุดภายหลังเป็นผู้เลิศในการจับสลากนะจึงเป็นเหตุให้ท่านได้รับการแต่งตั้ง ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้จับสลาก นั้นนำเรื่องราวตรงนี้มากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังก็เพื่อที่จะให้เราได้เกิดความสำรวมระวังโดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน ข่าวสื่อสารต่างๆที่เราได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าพระสงฆ์ มีเกิดขึ้นมากมาย ใจของเราศรัทธาของเราที่เป็นศรัทธาของปุถุชนอาจจะมีความ คลอนแคลนไปด้วยอำนาจของการเสพสื่อต่างๆฉันก็ให้ระมัดระวังว่าการกระทำของใครก็แล้วแต่เขาก็จะต้องรับผลของกรรมนั้น เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธก็ให้รักษาศรัทธาของเราที่มีต่อพระรัตนตรัย ให้มุ่งถึงพระรัตนตรัยเป็นหลักถ้าหากว่าบุคคลเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เราเกิดความเสื่อมถอยจากพระศาสนา ก็อย่าพยายามนึกถึงบุคคลนั้นๆไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรืออุบาสกอุบาสิกา ให้นึกถึงพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง เมื่อเราใส่ใจได้อย่างนี้ จิตใจของเราก็จะเป็นไปในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศรัทธาของเราก็จะถึงความตั้งมั่นตามสมควรแก่ ฐานะโอกาสนั้นๆ นั้นในวันนี้นำเรื่องราวของพระเถระแม้จะเป็นเอตทัคคะในด้านการจับสลากแต่บุรพกรรม บางอย่างของท่านก็เป็นเหตุทำให้ท่านได้เดือดร้อนต้องไป เกิดในอบายเกิดมาในชาตินี้ก็มีผู้หญิง รูปผู้หญิงเดินตามหลังเป็นเหตุให้ท่านถูกโจษจันในสิ่งที่ไม่เหมาะสม ฉะนั้นการ เจริญกุศลหรือการทำบาปอกุศลแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ต่างก็ให้ผลของตนของตน ทางที่เหมาะควรเราก็ควรที่จะงดเว้นจากบาปอกุศล เจริญกุศลให้เกิดขึ้นเป็นไปในขันธสันดานของตนเพื่อความสวัสดีในการเดินทางในสังสารวัฏ ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจกระทำไว้ด้วยดีเหล่านี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปัตติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขาพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ